อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ ก็มาพบกันในช่วงตอนค่ำๆของวันที่ 5 พฤษภาคม 64 ตรงกับวันพุธนั่นเอง ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นหลักหน่วยล่างคู่ขี้@นู๋น้ำนะฮะเลขวิ่งบนล่างอาจารย์ อุทัย จันทร์มนตรีนะครับเลขเด่นล่างสายแข็งอาจารย์ Apichoke เนาะเลขเด่นบนล่างตักเงินแล้วก็จะมีข้อมูลของชุดเต็มล่าง@NAN นะครับ16 ชุดและก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันข้อมูลในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะฮะ ก็มาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของเลขดับล่างทุกๆหลักอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น 6 ล่างออก 18 ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดนี้งวดของวันที่ 16 เดือน 5 64 ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น 7 ตัวเดียวนั่นเองนะครับใครที่มองหาเลขดับลดต้นทุนอาจารย์ต่อก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุด 2 ตัวบนตรงๆอาจารย์ชัยกูลเนาะซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดเก่าที่ผมได้นำเสนอไปข้างต้นในคลิปที่ผ่านมานะฮะก็สูตรนี้อาจารย์ท่านก็ยกเลิกไปก็ใช้สูตรนี้แทนนะครับก็จะมี 84 85 94 แล้วก็ 95 เนาะก็มาอัปเดตให้เผื่อใครที่ ไม่ทันข่าวนะฮะแอดก็จะมาอัปเดตให้ก็ใช้ชุดข้างขวาเป็นชุดใหม่แล้วก็เป็นชุดอัปเดตนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชัยกูลด้วยเนาะที่มาแก้สูตรให้นะครับแล้วก็คำนวณใหม่ให้ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับเลขเด่นหลักร้อยบน แอดเอทัศในงวดที่ผ่านมาชุดนี้ไม่ผ่านนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 64 ให้มาที่หลักร้อย 1 2 3 4 5 แล้วก็ 8 นั่นเองนะครับใครที่ติดตามนะครับผมของแอดเอทัศก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเอทัศด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขติดล่างหรือว่าเลขเด่นล่างอาแปะเนาะซึ่งสูตรนี้นะครับผมก็เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกนะครับผมเผื่อใครที่ชอบก็จะมีเลขติดล่าง3 4 5 และก็6นะครับในงวดนี้แอดชอบ5เป็นพิเศษเนาะนะครับเพราะว่าเป็นเลขดังนะฮะในงวดนี้ก็ตามกันดูเนาะเลข5ก็อาจจะมาล่างนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขติดล่างอาแปะด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรวิ่งล่างระยะสั้นแอดทอนเนาะซึ่งก็เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกเหมือนกันนะครับให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็น1ตัวเดียวนั่นเองนะครับใครที่ชอบนะครับผมก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้ดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดทอนด้วยนะครับที่แบ่งปันข้อมูลสูตรวิ่งให้นะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของชุด3ตัวบนตรงโต๊ดแอดกริดหรือว่าอาจารย์ธนกิจเนาะเป็นชุดเต็มนะฮะเป็นชุด3ตัวตรงในงวดที่ผ่านมาให้เข้า272เป็นชุด3ตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่16เดือน5 64นะครับผมให้มาที่ทั้งหมด ก็จะมี003 301 321 303 009 304 331 319 149 009 351 682 382 953 962 แล้วก็678นั่นเองทั้งหมดก็16ชุดนั่นเองเนาะนะครับใครที่ติดตามของชุด3ตัวตรงโต๊ดแอดกริดก็นะครับผมก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุด3ตัวตรงโต๊ดแอดกริดหรือว่าอาจารย์ธนกฤษด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดเต็มล่าง16ชุด @NAN นะฮะซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาให้ไปขึ้นบน27เป็นตัวกลับของ2ตัวบนบนก็ออก272เนาะในงวดนี้งวดของวันที่16พฤษภาคม64นำข้อมูลมาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด16ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่03 04 06 07 23 24 26 27นะครับ33 34 36 37 93 94 96 แล้วก็97นั่นเองนะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็ลองหาเลขดับมาลองตัดกันดูนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขชุดเต็มล่าง16ชุด @NAN ด้วยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น10หน่วยล่างสายแข็งอาจารย์ Apichoke เนาะก็มีสมาชิกบางท่านนะครับผมที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันเยอะมากเลยทีเดียวเนาะก็จะมาจัดให้ตามคำขอนะครับ ในงวดที่ผ่านมา สายแข่งเด่นล่างนี้นะครับผมให้เข้าเด่นล่างจะเป็น 1 ล่างก็ออก 18 เนาะในงวดนี้งวดของวันที่ 16 เดือน 5 64 ให้มาที่เลขเด่นล่างจะมี 3 4 5 และก็ 2 5 ก็มาอีกแล้วนะฮะทุกท่าน ใครที่ชอบเลข 5 ในงวดนี้ก็อาจจะชนกับหลายเจ้าหลายอาจารย์เลยนะครับก็เป็นข้อมูลของอาจารย์Apichokeเนาะใครที่คอมเมนต์ขอเข้ามาก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดแต้มรวม 10 หน่วยล่างด้วยเนาะของอาจารย์Apichokeนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็น 9 ล่างก็ออก 18 เนาะ ในงวดนี้งวดของวันที่ 16 เดือน 5 64 ให้มาที่แต้มรวมล่างจะมี 8 9 4 1 5 และก็ 7 เนาะนะครับ ใครที่มองหาทั้ง 2 ชุดนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์Apichokeอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนล่างตักเงิน ซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้ามา 2 งวดแล้ว ในงวดนี้ก็จะไปต่อหรือว่าหยุดที่งวดนี้นะครับผมก็มารอลุ้นกัน ในงวดนี้งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 64 ให้มาที่ 4 และก็ 6 นั่นเองนะครับใครที่ชอบเลขนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูเนาะเอาไว้วิเคราะห์ในงวดหน้าต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ตักเงินด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนตัวเดียวแอดหนุ่มเนาะเป็นของแท้แน่นอนนะครับซึ่งใบที่ผ่านมาหรือว่าคลิปที่ผ่านมาที่แอดได้นำมาลงให้นั้นเนาะอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนจะเป็น1เนาะในคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะในคลิปนี้ก็จะมาลงของแท้ให้ใครที่ถามหากันนะครับก็จะเป็นเลขเด่นบน 9 ตัวเดียวนั่นเองนะครับส่วนเลข1นี้แอดก็ว่ามันสวยอยู่นะฮะก็อาจจะเก็บไว้ในใจอีกเลข1เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มด้วยนะครับเป็นเลขเด่นบนตัวเดียวเนาะ ของแท้แน่นอนนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่างแอดสายฟ้านะครับซึ่งเจ้าของข้อมูลสูตรนี้ก็มาชี้แจงให้แล้วว่างวดนี้อาจจะเป็นงวดสุดท้ายก็ได้นะฮะก็มารอลุ้นกันเนาะว่าจะงวดนี้จะเป็นงวดสุดท้ายหรือเปล่านั่นเองนะครับก็ในงวดที่ผ่านมาชุดนี้นะครับผมให้เข้า 18 เป็นชุดล่างตรงๆในงวดนี้งวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นะครับผมให้มาที่ชุด 3 ตัวทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันให้มาที่ 182 484 และก็ 487 นะครับ ชุดล่างให้มาที่ 02 08 05 และก็ 07 นั่นเองนะครับ อย่าลืมที่จะตัดเล่นชุด 2 ตัวกันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมเนาะกันพลาดนั่นเอง ใครที่มองหาของอาจารย์ท่านนี้ หรือว่าแอดสายฟ้าก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูก่อนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสายฟ้าด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างอาจารย์อุทัย จันทร์มนตรีนะครับ ซึ่งเจ้าของข้อมูลชุดนี้ให้เข้ามาแล้วเลขวิ่ง 3-4 งวดติดติดกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่งล่างจะเป็น 1 ล่างก็ออก 18 เนาะในงวดนี้วันของวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ให้มาที่เลขวิ่งบนล่างจะเป็น 8 และก็ 9 นั่นเองนะครับซึ่งในงวดนี้ 8 กับ 9 ก็มาแรงเลยทีเดียวเนาะก็ใครที่ชอบเลขนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างอาจารย์อุทัย จันทร์มนตรีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหน่วยล่างคู่คี่@นู๋น้ำนะครับ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็มีหลายคนที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันเลยนะฮะแอดก็จะมาลงให้ตามคำขอนะฮะในงวดที่ผ่านมาไปขึ้นหลัก 10 ล่าง 1 นั่นเองเนาะในงวดนี้งวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ให้มาที่เลขเด่นหลักหน่วยล่างจะเป็นคี่หรือว่า 1 3 7 นั่นเองนะครับใครที่ชอบของ@นู๋น้ำก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก@นู๋น้ำด้วยนะครับ เราจะมาต่อที่ข้อมูลของสายวิ่งบนล่างน้องเฟหรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาถ้าใครเล่นเลขวิ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะให้เข้าเลขวิ่งล่างจะเป็น 8 และก็ 1 ให้เข้าครบล่างเลยในงวดนี้งวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นะครับ ก็จะมีเลขวิ่งบนเด่นบน 3 รอง 2 นะครับแล้วก็ให้มาที่เลขวิ่งล่างเด่น 1 รอง 0 เนาะในงวดนี้ ใครที่เป็นสายวิ่งของน้องเฟย์เนาะก็มาจดมาแคปหน้าจอเอาไว้ดูก่อนนะครับ ส่วนชุดสรุปนั้นตอนนี้เจ้าของข้อมูลก็ยังไม่ลงให้นะครับผมถ้าข้อมูลมาลงให้เมื่อไหร่แอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเฟย์หนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ